มาเด้อพี่น้องบ้านสันติสุข มาเบิ่งหมูส้นกัน
อย่าพูดคำว่าอ้วน มันเจ็บถึงกระดองใจ
โอ้
เขาเรียกว่าคนอวบอั๋น
ถึง ขอเสียงตบมือให้นักมวยคู่นี้หน่อยครับ โอ้ โน่ ก็ไหว้ครูอยู่นี่นะครับ เจ้ากี้นะครับ ลูกโคกไม้แดง ส่วนน้ำเงินนี่มาจากไหนเนาะ น้ำเงินมาแต่ไส ฮะ ละหานทรายนะครับ โคกงิ้ว
มาจากโคกระกา โคกงิ้ว โคกงิ้ว โคกระกา ครับ
โอ้โห ศักดิ์สมพงษ์ว่างั้น
เอาละพี่น้องท่านผู้ชมที่เคารพครับ ท่านพระสินจำจิตเรียกนักมวยไปบอกกติกาครับ คู่นี้ 3 ยกครับ 3 ยกครับผม นะ เต็มที่ครับ
อาจารย์ครับ คู่นี้น่าจะชนกัน 5 ยก
แกยาวหลายเลย มันดึกแล้ว
โอ้ มันมั่นเลยเนี่ย
โอ้ ถ้าหายใจไม่ทันมันจะมันยังไง ครับ คู่ต่อไปนะครับ มาลีกับเพชรแพรวพราวเตรียมพร้อมเลยเนี่ย มาดูคู่นี้ กรรมการผู้ตัดสินพระสินจำจิต ยกที่ 1 ครับ เพชรทองคำกับรามอน 3 ยกพี่น้อง เชิญเลยครับ 3 ยกเต็มๆ เพชรทองคำเดินเข้าไป เพชรทองคำเตะขวา เพชรทองคำถีบ รามอนนี่เขาแบบ โอ้ย เพชรทองคำต่อยขวาซ้าย เพชรทองคำดันเข้าไป จะตีได้ไหม จะเหวี่ยงไหม โอ้ เหวี่ยงไม่ได้ เอ๊ะ กลับมาเลยเหรอ
แดงชื่ออะไรครับอาจารย์
เพชรทองคำครับ เพชรทองคำครับนะ
โอ้ เจ้าเงาะป่านะครับ เจ้าดากี้นี่
เดินเข้าไปครับเนี่ย เพชรทองคำเตะขวา เพชรทองคำเตะเข้าไปหา เตะซ้าย รามอนเตะขวาชนนะ เตะเข้ามาครับ เพชรทองมา ต่อไปเปี้ยงมาแล้วมา ลุกขึ้นมาครับรามอน เพชรทองคำเดินเข้ามา เพชรทองคำมา รามอนเตะขวา เพชรทองคำเดินเข้ามา รามอนตีซ้าย เพชรทองคำเดินเข้ามาหา เพชรทองคำต่อย ดังจังเหลือเกินครับ สะบัดเข้าหูเลย กรรมการแยกออกมา เพชรทองคำยังเดินเข้าไปหา 3 ยกลูก 3 ยก เตะขวามา รามอน เพชรทองคำต่อยขวา หลบได้ เอ้ย ตีขวาได้ รามอน เพชรทองคำตีขวา กรรมการบอกว่าแยกออกมาครับ กรรมการบอกว่าอย่ากลับเชือก เดินเข้าไป เพชรรามอนแย่ซ้ายมา เพชรทองคำต่อยขวา